โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับแน่นอนไฮไลท์คืนวันนี้เป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มนะครับผมก็คัดเอาสามคู่จากสามกลุ่มมาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้ากันก่อนนะครับในกลุ่ม F ลาซิโอจากอิตาลีเปิดบ้านเจอกับคลับบรูชจากเบลเยียมครับกลุ่มนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์เข้ารอบไปแล้วหนึ่งทีมนะครับดังนั้นสองทีมนี้ต้องแย่งกันเข้ารอบครับโดยล่าสุดลาซิโอมีเก้าคะแนนนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอดอร์ทมุนด์มาหนึ่งต่อหนึ่งสภาพทีมไม่มีสนาดลูลิตคนเดียวครับที่เหลือตรงกลางเซอร์เกย์มิลินโควิดซาวิดลูคัสเลวาลุยส์อาเบโตนะครับข้างหน้าทั้งโจคินกอเรอาชิโรอิมโมบิเล่พร้อมลงล่าตะข่ายฝั่งคลับบูชมีเจ็ดคะแนนครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซนิตมาสามต่อศูนย์นะครับเอมานูเอลเดนิสพวกชาวนะครับหน้าเป้าเป็นโนอาแลงพร้อมลงเล่นนะครับเกมแรกเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านของคลับบูชครับเงื่อนไขคืนวันนี้ลาซิโอขอแค่ผลเสมอก็จะการันตีการเข้ารอบนะครับในขณะที่คลับบูชต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับซึ่งเงื่อนไขตรงนี้น่าจะทำให้คลับบูชต้องเปิดเกมใส่ลาซิโอนะครับดูแล้วมีโอกาสเข้าทางลาซิโอสูงมากครับโอกาสที่ลาซิโอจะเปิดบ้านเบียดชนะมีสูงครับผมว่าวัดใจเจ้าถิ่นเลยครับจะเก็บสามแต้มในคืนวันนี้และเข้ารอบตามดอร์ทมุนด์ได้นะครับ ขยับไปที่เวลาตีสามตรงในกลุ่ม G ครับบาร์เซโลนาจากสเปนจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสจากอิตาลีบาร์เซโลนาชนะมาห้านัดรวดก็มีสิบห้าคะแนนเต็มนะครับเช่นเดียวกับยูเว่ที่ชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับเท่ากับว่าทั้งสองทีมนี่การันตีการเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่ครับบาร์ซ่าเกมล่าสุดบุกถล่มเฟเรนวารอสมาสามต่อศูนย์นะครับสภาพทีมไม่มีเคราดปีเก้อันซูฟาติอุสมันเดมเบเล่ตัวหลักๆเนี่ยตรงกลางนะครับเมียเลมเปียนิชมีโอกาสลงเจอทีมเก่าครับแล้วก็เล่นกับเฟรงกี้เดยองนะครับแนวรุกลิโอเนลเมสซี่องตวนกริสมันก็จะเป็นแกนหลักฝั่งของยูเวนตุสเนี่ยก็เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มดินาโมเคียฟมาสามต่อศูนย์นะครับไม่มีจิจิบุฟฟอนแล้วก็จอนโจคิเอลินี่นะครับตัวหลักๆตรงกลางโรดิโกเบนเทนกูครับอาตูครับก็มีโอกาสเจอทีมเก่าแนวรุกยนครบเลยครับปาโรดีบาล่าคริสเตียโนโรนัลโดอัลบาโรโมราตาครับก็อย่างที่ทราบนะครับทั้งสองทีมการันตีการเข้ารอบไปแล้วครับเกมแรกเป็นบาร์เซโลนาที่บุกชนะก่อนสองต่อศูนย์นะครับโดยเงื่อนไขคืนวันนี้จริงๆบาร์ซ่าขอแค่ผลเสมอจะการันตีแชมป์กลุ่มนะครับในขณะที่ยูเวนตุสถ้าอยากจะจบแชมป์กลุ่มต้องบุกชนะบาร์ซ่าด้วยความห่างสองสกอร์เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วเนี่ยใกล้เคียงสูสีครับบาร์ซ่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีมากๆโดยเฉพาะในลีกนี่ล่าสุดก็แพ้คาดิสมาแบบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับความมั่นใจ ผมว่าหายไปเยอะครับ ดังนั้นซื้อ สอง มุมเชียร์ไปที่ยูเวนตุสดีกว่าครับ มีโอกาสออกเสมอสูงครับ วัดใจยูเว่ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งในเวลาตีสามในกลุ่ม H นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสเปิดบ้านเจออิสตันบูลจากตุรกีครับ เปแอสเชมี เก้า คะแนนนะครับ เกมล่าสุดบุกชนะแมนยูมา สามหนึ่ง ครับ สภาพทีมไม่มีอิมปาโรมาโรอีกาดีกับจูเลียนแดร็กซ์เลอร์นะครับ แต่ว่าพวกที่ได้พักในเกมลีกจะกลับมาครับ มาโกวาราติเนมาจะเล่นกับดีมาเรียและเอ็มปัปเป้นะครับ ฝั่งของอิสตันบูลไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับ มีแค่ สาม คะแนน เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้ไลป์ซิกมา สามต่อสี่ นะครับ แถมคืนวันนี้มาตินสเคอร์เทล ปราการหลังตัวเก่งติดโทษแบนอีกนะครับ ตัวหลักมีอิรฟานคาเวซี่ เอดินวิสกาหน้าเป้าเป็นเดมบ้าบานะครับ เกมแรกที่เจอกันเปแอสเชบุกชนะ สองศูนย์ ครับ เงื่อนไขคือวันนี้เปแอสเชขอแค่ชนะจะการันตีการเข้ารอบทันทีนะครับ ดูแล้วเจอกับอิสตันบูลที่หมดลุ้นแล้วครับ น่าจะเป็นเปแอสเชเนมาพักมาเต็มถังเลยครับเพื่อเกมนี้ครับ ดังนั้นเปแอสเชการันตี สอง ประตูยืนพื้นมีแน่ๆลุ้นเม็ดสามสบายใจกว่าเชียร์ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ สรุป สาม ทีมครับ ผมชอบไปที่ลาซิโอ ยูเวนตุส และปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ บ๊ายบาย